ละครสั้นเรื่องเมื่อทุกคนมีงานแต่ฉันจุดๆใครที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วเราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ใครคนไหนที่ยังไม่ได้รอคิวก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะรอคิวก่อนนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลย คอฟฟี่ เช้าแล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะพี่นี่ก็ตื่นพร้อมกันเลยเนี่ย เฮ้ยตื่นเช้ามานี้อยากเล่นเกมจังเลยอยากเล่นเกมกับเพื่อน พี่คะพี่หนูขอไปเล่นเกมกับเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้พี่จะทำงานนะพี่จะทำงาน ไม่เอาอ่ะพี่ หนูจะดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ด้วย ไม่ได้ไม่ได้ ดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ทำไมไม่ไปดูบนทีวีโอ้ยไปฟ้องแม่แล้ว แม่คะแม่ดูน้องเขาสิน้องเขาไม่ให้ผมทำงานนะผมตื่นมาผมว่าจะไปทำงาน น้องเขาก็เล่นคอมของผมนะแม่ เออไม่เป็นไรหรอกจ้าน้องเขาเป็นน้องน่ะ ทำไมไม่ทำงานตอนเที่ยงล่ะ โอ้แม่พ่อไม่เข้าใจ <laughs> ก็ได้ครับ จ้าพูดง่ายๆหน่อยสิ โอ้ย ไรนี่ไม่เป็นไร อ่านหนังสือก่อนดีกว่าเรื่องมากจังเลยเอ๊ะพี่ว่าใครอ่ะ เฮ้ย ไรของพี่เนี่ย เออไม่มีไรหรอกอย่ามายุ่งกับฉันเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ไม่รักแม่ไม่รักฮ่า เฮ้ยเล่นเกมก่อนดีกว่า ไว้วายไม่ได้เล่นเกมหนูจะเล่นเกมก่อนดีกว่าไว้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  แกนี่ก็เรื่องมากจริงๆเลย โอ้ยเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนดีกว่าวันนี้จะกินอะไรดีนะเอาอันนี้ดีกว่าเอากระทะมาเสร็จแล้วก็ทำ ทำเสร็จแล้วโอ้ยเดี๋ยวคุณมาคุณมากินข้าวเช้าเดี๋ยวไปเรียกลูกก่อนดีกว่า มา มาลูกลิลลี่มามากิน แม่หนูไม่อยากกินน่ะหนูไม่หิวไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวค่อยกินนะจ้ามาลูกมากินแม่ผมยุ่งอยู่ไม่ต้องกินเดี๋ยวนี้เลยโหแม่ทำไมน้องเขาขึ้นถึงไม่กินได้ ก็น้องเขาเป็นน้องน่ะ โอ้ยอะไรของพ่อกับแม่เนี่ย มารีบกินเดี๋ยวน้องเขาก็มากินเองแหละไม่ต้องไปยุ่งหรอก อร่อยไหมล่ะจ๊ะ อร่อยครับ พูดแบบนี้หมายความว่าไม่อร่อยเหรอ อร่อยครับ จ้า เฮ้ย ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า รู้สึกหิวจังเลย เดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนดีกว่า คุณแม่ค่ะคุณแม่ มีอะไรเหรอจ๊ะ หนูหิวอะค่ะ หรอจ้า มามา มากินข้าวกันเถอะ ค่ะ ว้าว น่ากินจังเลย เดี๋ยวหนูจะลองมากินดู อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะจ้า ฝีมือแม่เอง แม่ทำของโปรดของลูกเลยนะ โอ้ แม่ทำแต่ของ เขาอ่ะ ไม่ทำของผมนะครับ ทำแต่ของโปรดน้อง เออ กินเสร็จแล้วก็เช็ดโต๊ะด้วยล่ะ ส่วนคุณก็ไปล้างจาน เดี๋ยวฉันจะกวาดบ้านโอเคไหม คุณไปล้างจาน เออ โอเคครับ เฮ้ย คุณแม่เนี่ย มีแต่งาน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  ดูน้องสิ น้องเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ก็น้องเขาเป็นน้องน่ะ คุณไปล้างจาน โอเคไหม เดี๋ยวฉันจะกวาดบ้าน โอเค โอ้โห ดูสิ ทุกคนต่างมีงานพ่อฉันก็ล้างจาน ส่วนแม่ฉันก็กวาดบ้าน โอ้โห ดูสิ ดูสิ แม่ฉันกวาดใหญ่เลยแน่ ดูสิ ดูสิ โอ้โห ข้าวมื้อนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูแม่ฉันกวาด กวาดใหญ่เลยอะ ส่วนพี่ชายฉันที่ชื่อว่าต้นกล้า ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็เช็ดโต๊ะ โอ้โห ดูสิ ดูสิ แต่ดูตัดผ้ามาที่ฉัน กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย อืมโคตรอร่อยเลย ฉันไม่มีงานให้ทำเลยเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเล่นเกมหรือดูช่องเจ๊กิ่ง Channel เฮ้ย ไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่า เฮ้ย กว่าจะถึงก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย ดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อน โอ้โห อะไรนี่ เฮ้ย อย่าดิ โอ้โห โคตรสนุกเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวนั่งดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่า เฮ้ย ทำงานเสร็จแล้วเหมือนกันครับคุณแม่ เดี๋ยวผมก็จะมานั่งดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ด้วยดีกว่า โอ้โห สนุกเหมือนกันนะเนี่ยคลิปเนี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ล้างจานเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel กับแม่แล้วก็ต้นกล้าดีกว่า มาแล้วจ้าลูก มาแล้วเหรอครับ มามามาดูช่องเจ๊กิ่ง Channel กันเถอะ เออพ่อพ่อแม่มีอะไรจะบอกน่ะ มีอะไร เออ ไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหน่อยสิ โอเคโอเค เดี๋ยวพ่อจะไปได้เลยจ้ะ เอ๊ะคุณพ่อจะไปไหนหรอคะ เออ คุณพ่อจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ เออหนูขอฝากซื้อช็อกโกแลตขนมของหวานหน่อยนะคะ ได้เลยโอ้ยตังจะมีพอไหมเนี่ย โอ้ย ไม่พอไม่รู้เหมือนกันแหละ รีบไปก่อนดีกว่า กว่าจะถึงร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเฮ้ยขี่เข้าไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไปหาซื้อของที่ต้องซื้อก่อน เสร็จแล้วก็ซื้อไอ้ขนมของหวานเลยนะโอ้ยมีตังค์นิดเดียวเอง อาจซื้อได้แค่ช็อกโกแลตแค่สองแท่งนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ครับคิดตังครับ ได้เลยจ้า เอิมทั้งหมด จ้า นี่ครับ จ้า รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวรีบไปหาลูกก่อนดีกว่า เสร็จแล้วก็เอาของที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปให้ คุณภรรยาด้วย นี่ นี่จ้าต้นกล้านี่ช็อกโกแลตพ่อมีของหวานมาให้ด้วยนะ ขอบคุณครับคุณพ่อ นี่จ้า พอดีพ่อมีตังค์น้อยนะพ่อซื้อได้แค่นี้ คุณพ่อแค่นี้เหรอคะวู้ ไม่เอาก็ได้ ดูพี่เขาสิ เออไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองเอาเอาคอฟฟี่ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว โอ้ยมีอะไรคุณแม่ ไปทำงานบ้านอ๋อเอ๊ะนี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ยโอ้ย ฝันไปเหรอเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย